อย่าอย่าลงมาหลัง
ตอนนี้
sweeper นะ
เราจะเป็น hill repeat เขาพระวิหาร
ขอสามรอบ
ขอสามรอบครับ hill repeat สามรอบนะ
โอ้ ย เดินได้ไหม โคตรง่วงเลยเนี่ย
หนุมานณพระวิหาร
ปักก่อนยาวปะ
แค่นี้ป่ะ
มีอีกไป นู่นเลยยาวอ่ะ
โหยาวมากครับ
ไปได้ไหม
เราต้องไปจริงเหรอ
ไม่ไปได้ไหม กูง่วง
ไปดิไปดิมาเราเฮ้ย
ถ้าปกติกูก็จะไม่งอแงหรอก
แบกหนุมานมาด้วย
เออสักตัวนะ
ถ่ายให้กูเหรอเฮ้ย มาลงมา
อ่า จะให้ผมลงไปเอาอีกเหรอ
สวยนะ
ให้พี่โอขึ้นก่อน
เออเออ มา
เซลฟี่เซลฟี่
เราไปถึงได้แล้วเราไปถ่ายกับเซลฟี่กัน
ยอดเขาอะ
ถึงยอดเขาพระวิหาร
ทำไมหายใจกันครับ
เนื่องจากทุกคนนอนคนละสองชั่วโมง ไม่ถึงด้วย บ้าไปแล้ว
เอ๊ะถึงแม่อามี่ด้วยอ่ะ
ไม่เอาไม่
ขึ้นยอดเขาเห็นไหมอะมี่
อืมเนี่ยเป็นช่อง
เข้ามาตี
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ช่องนี้ ทำเสมือนโปรอะไรไม่เคยไป ต้องเป็นอันบนอันบนต่างหากใช่แล้ว อืม
เฮ้
โอเค เย่ ได้น่าจะได้นะ <laughs> โอ้เวทบางอ่ะไม่งั้นเห็นพี่นิกล้มแล้ว
จ้าเอ๋
เดี๋ยวยังไม่เห็นครับมืดมาก
มืดมากคือกูมืดใช่ไหม
ใช่แล้วนี่ออกมาครับเป็นพี่นิก
เข้าประตูเขาพระวิหารครับ
นะครับจะจะจะตรงไหมต่อไหมนู่นหาพี่ต่อไปหาพี่ต่อ แล้วผมต้องเข้าด้วยใช่ไหมเนี่ย โอ้โหแม่ก็ไม่ใช่ว่าตัวเล็กเลยโอ้โห โอ้โหนี่เฟียนะฮะ ชิบหาย
หาย
อ้าย เอ้ย
ออกข้างๆดีกว่า
เอ้ย พาตัวเองบ้าง
sweeper อีกที
เข้ายังไง
sweeper ของ sweeper ครับ
อะไรนะครับ เอ่อเขาพระวิหารครับ
เอาเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ก็ตาม ลงลงลงมาได้เดี๋ยวที่ลงไป
แต่ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นไป
ลงไปแล้วเดี๋ยวเอาขึ้นมา
ไม่ลงไปเอาให้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมารับข้างบนเอ้ยเอาลงไปรับข้างล่างให้หน่อย มา โอเคเราถึงข้างบนสุดแล้ว ไม่เหนื่อยเลยโอ้โหนี่คือ
เปิดฟ้า
สวย
จวน
ไม่มี
ไม่รู้อ่ะเออไปดิ
และนี่ และนี่คือธง ช้างเผือก นั่นไปฝั่งเขมรนะครับ
ตรงไหนไมอามี่วะ
นั่นไงสิง
นู่นครับตรงนู้นเป็นไมอามี่ครับเป็น
สิง ชิงช้าไอ้นู่นไอ้เขาเรียกอะไรชิงช้าสวรรค์
ตอนนี้เป็นชายแดนที่เราติดอเมริกาครับ
ไมอามี่เบไซด์
อืม อ่า แล้วแล้วแล้วฝั่งฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเขมรตรงนู้นอเมริกา
ตรงอเมริกา
โคตรมั่วเลย
แต่ถ้าไปมันจะเป็นอเมริกาที่อยู่บางนาครับ
เออไม่ไม่กะไม่กะนะไม่กะไม่กะไม่กะอยู่นี่อยู่ซาอุดีอาระเบีย
นี่เสาอะไรวะเนี่ย ตรงไหนอะ
โอเคฮะเราพอดีกว่า
มาไอแดดครับ